โซนหน้านี่ นี่เริ่มเป็นแล้ว อ้าวอันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ โอ้สวยมากนะครับนี่อุโมงค์ต้นไม้
จะขึ้นไปไหนคะ
นะอันนี้จะขึ้นไปวัดเขาจีแลนะครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ นี่ธรรมชาติสวยมากนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมสวยไหมครับ นี่ให้ดูอุโมงค์ต้นไม้นะ อุโมงค์ต้นไม้นะครับ นี่อันนี้เป็นทางขึ้นเขาสวยมากก็ตรงนี้จะลิงเยอะเดี๋ยวก่อนนั้นเดี๋ยวมันจะมีธงที่ลิงให้อาหารลิงตรงนี้ป่ะ
ไปอีก
ไปอีกใช่ไหมต้องขึ้นไปข้างบนป่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลี้ยวเข้าตรงนี้เหรอที่เราเคยเลี้ยวอ่ะ
ไปเลยนู่นเลยขึ้นก่อนขึ้นข้างบน
ขึ้นก่อนขึ้นไปบนเขาเหรอ
เกือบ
ขึ้นไปบนนู้นนะ
ขึ้นมา อืม
พาไปขึ้นบน อ๋อไม่ใช่ตรงนี้เนาะ อ๋อไม่ใช่ โอเคขึ้นเขานี่เขา ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่จริงแล้วจังหวัดลพบุรีมีที่ท่องเที่ยว เยอะนะครับเยอะหลายที่แล้วก็แต่ละที่ก็สวยๆ นะอย่างเช่น ทุ่งทานตะวันอย่างเงี้ยนะอยู่ถ้าในเมืองก็มี วังนารายณ์ศาลพระการ ที่ท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็ไปมาโซนเนี้ยก็จะเป็น นะ เที่ยวตาม เที่ยวทุ่งทานตะวันอ่างซับเหล็กเขื่อนป่าสักโอ้สถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะลพบุรี คือมาวันหนึ่งอะเที่ยว ไม่น่า
ขึ้นตรงนี้
จะครบนะครับนี่มีลิงนะนี่มีลิง
ไม่ลืม
นี่ลิงเขาจะมาอยู่ตามเนี้ยเนี่ยแล้วเดี๋ยว นักท่องเที่ยวมาก็จะมาไว้ให้อาหารตรงเนี้ยนะ เขาจะอยู่เป็นสัดเป็นส่วนแต่ที่นี่ดีอยู่อย่างนะครับ เราจอดรถเนี่ยเขาไม่มายุ่งกับรถเราเลยนะครับ ลิงที่นี่นะ เขาไม่มายุ่งเขาไม่มานั่นเลย เนี่ยนี่เดี๋ยวเราพาไปอีกไร่หนึ่งนะครับ ตรงเนี้ย เส้นเนี้ยจะไปทะลุอ่างสะเปล็กได้นะครับ แล้วเราก็จะมี เดี๋ยวเลยทางนี้ไปก็จะเป็นทุ่งทางตะวัน นะครับเป็นทุ่งทางตะวันสองข้างเลย เราก็แวะถ่ายรูปกัน แวะบันทึกภาพได้นะครับอันนี้เป็นเส้นทางธรรมชาติจริงๆนะครับอันเนี้ยเส้นทางธรรมชาติเดิมๆเลยนะครับ คือ <laughs> วิ่งเลาะเขาเลยเลาะตีนเขาเลยแล้วก็วิ่งเลาะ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 ไปแล้วก็มันจะมี เดี๋ยวเลยนี่ไปก็จะเป็นทุ่งทานตะวันแต่ละไร่แต่ละไร่ก็ เข้าไปดูนะครับ ไม่ทราบว่าบางไร่เขาได้ปลูก ออกดอกหรือยังแต่ช่วงนี้มันก็จะเริ่มออกไล่ๆกันไปนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผ่านนี้ไปก็เนี่ยใช่ไหมฮะเป็นวัดเป็นอะไรที่เขา ตามเขาเนี่ยเขาจะธรรมชาติสวยมากนะครับ
ตรงนี้ยังไม่ออก
คือเข้ามา ถึงตรงนี้แล้วมันก็เหมือนว่าเรามาอีกมิติหนึ่งเลยอ่ะ อีกโลกอีกใบหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยหนีความวุ่นวายมาได้เลยนะครับ อย่างในเมืองก็รถจะติดรถจะเยอะหน่อยแต่ถ้าตรงนี้ ก็จะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทางตะวันข้างหน้าแล้ว เห็นไหมเนี่ยทุ่งทางตะวันนะครับเดี๋ยวตะลักจอดรถแล้วถ่ายให้ดูนะ เนี่ยเป็นโซนอย่างนี้เลยนะนี่ เดี๋ยวข้างหน้ามีที่จอดรถนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู คือตรงเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เป็นเส้นทางท่องเที่ยวนะ มาถ่ายรูปทางตะวัน ถ่ายรูปในทุ่งทางตะวันก็
นี่ไล่แป้งหอม
อาจจะเสียค่าเข้าเป็นค่าน้ำค่าอะไรให้เจ้าของไร่เขา เราก็ยินดีนะทุกคนก็จะยินดีที่
ตรงนี้มีคาเฟ่บอก
จะจ่ายนะครับนะฮะเดี๋ยวตะลักเลี้ยวเข้าไป โอเคนะอันนี้อะไรแป้งหอม
ตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่
สมมติเป็นคาเฟ่นะครับคาเฟ่ ก็จะมีหลายๆอย่างนะ ให้เห็นนะครับ นี่เป็นไร่ทางตะวันนะครับนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเขาจะเขียนว่าเข้าไปชมทุ่งทางตะวัน โอเค สวยมากครับเป็นทุ่งใหญ่ๆเลย ทุ่งใหญ่ๆเลย เอาละถึงแล้ว โอเคนะเดี๋ยว เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตะลักลงไปถ่ายให้ดูอีกรอบนึง